สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นผ้าห่มเด็กผ้าปูเตียงเด็กนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัท BUC นะคะ ราคา สามพันสี่ร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะลูกค้าค่ะจำนวนพื้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ผืน ตกต้นทุนต่อผืนค่ะลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการ สามสิบ บาทนะคะ เช้ามา
อ่ะ
ลมเย็น เย็นมาก เย็นดีค่ะลูกค้าจ๋าลมเย็นดี ขออนุญาตรอลูกค้าก่อนได้ไหม แล้วขอแปดค่ะแปดท่านค่ะลูกค้าจ๋าเราขอแปดคนลูกค้าจ๋าเราขอแปดท่านนะคะ กี่ท่านแล้วคะ อ่าเราขอแปดท่านค่ะลูกค้าค่ะเช้าเช้าบรรยากาศดี เราต้องแบบว่าอากาศเริ่มเย็น
ใช่ค่ะ
อากาศเริ่มหนาว เราต้องขายแบบนี้
ใช่ค่ะ
เราต้องขายผ้าห่มเด็กผ้าปูเตียงเด็กค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ
อ่าตัวนี้เป็นทั้งผ้าห่มเป็นทั้งผ้าปูเตียงนะคะลูกค้าจ๋าคาคามาเลยต้นทุนประมาณ สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าผืนเล็กผืนใหญ่ผืนน้อยผืนกระจอยร้อยมีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าในนี้นะคะ
ใช่ค่ะอ่าผึ่งกระจายลอยเป็นยังไงคะ
ผืน <laughs> ผืนน้อยๆเหมือนคล้ายๆผ้าขนหนูอย่างเงี้ย
อ๋อเขาก็เลยเรียกว่ากระจายลอยอ๋ออ่ะลูกค้าจ๋าชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่อะลูกค้าจ๋าคนอ้วนคนผอมเด็กหัวเด็กผอมเด็กอ้วน
ก็มีมา กระจอยลอย
เด็กกระจายลอยก็
<laughs>
เด็กกระจายลอยก็สามารถใช้ได้ผ้าห่มเด็กผ้าปูเตียงเด็กผ้าปูเตียงอาจจะเป็นผ้าห่มผู้ใหญ่ก็ได้เรื่องโทนสีมีค้าจ้าลูกค้าจ๋าแหลมแหลมแจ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 มแบบนี้ก็มีมา
อ่ะได้ พี่เอาอะผืนกระจอยลอย
ได้ค่ะ กระจายลอย
อ่ะโอเค
น้อยๆชิ้นเล็กชิ้นน้อย
ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าค่ะกระสอบนี้เกรด A ในราคา สามพันสี่ร้อย บาท เป็นหมวดสินค้าราคาประหยัด
ใช่ค่ะ
อ่าคุณภาพเกรด A สามพันสี่ร้อย ก็จริงแต่ว่าเกรด A เป็นหมวดสินค้าราคาประหยัดนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดสินค้าราคาประหยัดนะใครที่สนใจสามารถ เอฟ ได้เลยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าช่วงนี้จะขายอะไรต้องเป็นผ้าห่มค่ะลูกค้าจ๋าบางผืนสามารถเอาไปปูเตียง
ค่ะ ได้ค่ะ
บางผืนเอาไปเป็นพรมได้
ได้ค่ะ
บางผืนสามารถเอาไปวางอ c เซสซอรี่ได้ค่ะลูกค้าจ๋าบางผืนสามารถไปแต่งห้องเก๋ๆได้
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะค่ะ
ใช ค่ะลูกค้าจ๋าเนี่ยค่ะ
เนี่ยแบบนี้พี่เอล
อันนี้เป็นปูเตียงแต่ว่าเราตัดตรงนี้ออก
ปูโต๊ะได้นะ
ตัดตรงนี้ออกปุ๊บเป็นผ้าห่มผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ อะไร
ลูกค้าจ๋าหรือว่าบางครั้งเขาไปขาย gift shop
อ่ะใช่
พวกต้มหงต้มหูพวกเล็กๆ พวกแหวนเพชรอย่างเงี้ยโอ้แหวนเพชรจ้าแหวนเพชรก็มาจ้าลูกค้าจ๋าดูความยาวของเขาอ่าแล้วอาจจะเป็นบางตัวเป็นบางชิ้นเป็นขนมงขนมิง
แหวนเพชร อ่ะ ค่ะ
สีเรียบๆลายกระตรงการ์ตูนมีมาอ่ะอย่ารอช้า เอฟ ก่อนได้ก่อนชอบกระสอบนี้ เอฟ ได้ อยากขายไม่เหมือนคนอื่นไม่ซ้ำแบบไม่จำเจขายผ้าห่มไปเลยจ้า
ค่ะ
ประหยัดพอไหมตกต้นทุนชิ้นหนึ่งสามสิบ บางผืนการ์ตูนอ่าลายการ์ตูนค่ะน้ำขาขายร้อยห้าเก้า
ได้ค่ะ
ขายร้อยเจ็ดเก้าบางชิ้นใหญ่ๆหน่อยอ่าขายสองสามร้อยยังได้นะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ได้นะคะพี่แอลคะเนี่ยค่ะผ้าแบบนี้เอาไว้ปูโต๊ะค่ะลูกค้าจ๋าบางท่านเอาไว้แต่งหงแต่งห้องไว้ปูกับพื้นหน้าโต๊ะคงโต๊ะคอมค่ะลูกค้าจ๋าเคยไปดูที่ตลาดขายสองร้อยกว่าบาท
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่ตัวนี้ต้นทุนประมาณสามสิบบาทสามารถเอาไป mix and match ได้หลายอย่างเลยค่ะลูกค้าจ๋าคือแบบอเนกประสงค์มากสำหรับหมวดนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มมากคุ้มจริงนะป๊าดอันนี้ลายอะไรเอ่ยเออลายอะไรโอ้ลายอะไรเนาะลูกค้าเอ้ยลูกค้า
สวยๆเลย ใช่ค่ะ เอาอะไรอ่ะน่ารักจัง กระต่าย
กระต่ายใช่เหรอ
ไม่รู้
กระต่ายเหรอ
กระต่า
เออกระต่ายก็กระต่ายอ่ะกระต่ายอ่ะลูกค้าจ๋าผ้าห่มเด็กบางชิ้นผู้ใหญ่ที่ไม่สูงมาก
ย เอากระต่ายอีหลี ค่ะ
<laughs> ต้องบอกว่าผู้ใหญ่ที่ไม่สูงมากนะ
ค่ะ
สามารถห่มได้นะพอดีเป๊ะ
อ่ะได้
พกพาง่าย
ค่ะ
พกพาง่ายนะลูกค้าค่ะพกพาได้ง่ายนะคะผู้ใหญ่บางคนนี่เอาของเด็กไปใช้ได้เลยนะ
อ่ะได้
เอาของเด็กไปใช้ได้เลยนะ
ห่มบนรถได้เนาะเวลาจะเดินทงเดินทาง้นะคะ
ได้เลย ได ค่ะ ได้ค่ะแจมๆแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเด็กอ่อนก็มีนะ
ได้เหมือนกัน
เด็กโตก็ได้นะ
ค่ะ
ถึงจะเป็นฤดูไหนก็สามารถห่มได้เพราะว่าบ้านเราทุกวันนี้ติดแอร์แทบทุกบ้านนะ
ใช่ค่ะ
อาอย่ารอช้าค่ะลูกค้าป้าน้ำสวยมากค่ะ
สวยเลยโอ้มินเนี่ยนอ่ะคู่กันได้ไหม
ป้า คู่กันได้
คู่กันได้ไหมอ่ะมินเนี่ยนลูกค้าจับบราบราบรานะคะ ไม่รู้เป็นไรถ้าพูดถึงมินเนี่ยนต้องพูดคำนี้ตลอดเลยนะ
มันเกี่ยวอะไรกันไหมคะ
มินเนี่ยนก็จะชอบพูดบราบราบรานะ
อ๋ออ่ะอันนี้อะไรคะ
อะไรอุสตีฟ
สติ๊กค่ะลูกค้าจ๋าสติ๊กนะคะโอ้ สวยอะสีเนี่ย
สวยเลย
ป๊าดที่โทสีลูกค้าจ๋าแต่เรื่องจำนวนผืนเราขออนุญาตประมาณการก่อนได้ไหม
ค่ะ
อ่าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบผืนจ้ะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ว่ากระสอบไหนจะจำนวนชิ้นจะเยอะจะน้อย
ใช่ค่ะ
คือให้เน้นที่น้ำหนักลูกค้าจ๋าสี่สิบห้ากิโลบางกระสอบนะอาจจะได้ร้อยยี่สิบห้าผืนก็ได้
อ่ะได้
บางกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าอาจจะได้เก้าสิบห้าก็ได้อันนี้เราขออนุญาตประมาณการขึ้นอยู่กับชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเน้นที่น้ำหนักอย่างเดียวเนาะสี่สิบห้ากิโลค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าตอนนี้เป็นหมวดสินค้าราคาประหยัดประหยัดนะคะลูกค้าจ๋าแต่เป็นเกรด A นะคะลูกค้าจ๋า สามพันสี่ร้อย บาทนะคะเปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำมีเจอค่ะลูกค้าจ๋าขาดลอกเปื้อนดำมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะมีบ้างมีบ้างนะคะ
ปาด ค่ะ
มีบ้าง
ปูเตียง
อะไรนะคะ
สวยๆใหญ่ๆ
อะไรนะคะ
อ่ะคุมเตียงปูเตียง
อะไรอีกรอบ
ลูกลูกค้า F กระสอบนี้นะคะ
อ่า
อ่า
มีลูกค้า F นะคะ
มี มีลูกค้า F นะลูกค้าค่ะกระสอบนี้แต่เบอร์ แต่ว่าเราอยากแจ้งลูกค้าหน่อยได้ไหม
ค่ะ
อ่ะต้องขอบคุณลูกค้าที่ ซี เอฟ ไปนะลูกค้าค่ะมีเป็นกระสอบใหม่เพิ่มเติม
มีค่ะ
อ่าลูกค้าจ๋าหมวดนี้เรามีโปรนะโปรเรื่อยๆเลยลูกค้าจ๋าโปรนะซื้อสิบกระสอบแถมฟรีเลยทันทีหนึ่งกระสอบ
ใช่ค่ะ
อ่าซื้อสิบแถมหนึ่งเพราะว่าหมวดนี้เกรด A เป็นหมวดสินค้าราคาประหยัดขายอยู่แล้วเล่นอยู่แล้วแนะนำให้ซื้อเก็บซื้อตุนนะคะ
ใช่ค่ะมีใครสาวกอันปังอันแล้วนะอันปังอันปังอ่าลูกค้าจ๋าป้าดมาเต็มตัวเลยแบบนี้อันนี้จะเป็นผ้าห่อตัว
อ่ะปัง ป๊า สติ๊กค่ะสติ๊กค่ะสติ๊กสติ๊กค่ะลูกค้าจ๋าป๊า
ป้า มีคนบัฟนะคะมีคนบัฟ
ด สีค่ะนั้นค่ะ
ค่ะ
คมมาก
ผมเลย
คมมากค่ะบอกได้คำเดียวสีแบบว่าข่มน้ำได้เลยชนะเลยก็ว่าได้
อ่ะ ชนะเอาให้ชนะไปเลยนะคะอ่ะสนุปปี้ป้า
นะคะ ให้ชนะ อุสนุปีก็มา
ด น่า รัก
อ่ะแต่ว่าบางครั้งเป็นเรียบๆแบบนี้ก็น่ารักนะ
อ่ะมีใช่ค่ะ
เป็นเด็กองค์เด็กอ่อนค่ะลูกค้าจ๋าเป็นผ้าห่มนะ ช่วงนี้คือพ่อค้าแม่ค้าบางครั้งมีลูกมีหลาน
ค่ะ
อ่าซื้อไปให้ลูกให้หลานห่มยังคุ้มเพราะกระสอบนี้ในราคา
ได้
สามพันสี่ร้อย บาทได้คุณภาพเกรด A แต่แจ้งลูกค้านิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าเกรด A ของลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกันเกรด A เกรด A ค่ะ
เจ๊ดิ
เกรด A ของลูกค้าบางท่านอาจจะเอาเป็นการ์ตูนเยอะๆนะทำไมเป๊ะอ่ะ
อ่ะได้ พอดีเลยอ่ะ
พอดีอ่ะ
แล้วอุ่นมา
เกรด A ของลูกค้าบางท่านอาจจะเอาเป็นแบรนด์แล้วก็ขนาดไซส์นะคะอันนี้เราก็ประมาณการนะคะป้าน้ำแต่ว่าอันนี้พี่ได้เห็ดแล้ว
ก นุ่มมาก ค่ะ ใช่ค่ะ อะไรเหตุ
เห็ดแล้ว
ช้างไม่ใช่เหรอ
ช้างหรือเห็ดอันนี้เอาเอาช้าง
ช้าง
<laughs> ก็แย่เลย น้ำเสียงดังมากเรามาด้วยกัน
เอามาเลยกัน
เรามาด้วยกันนะ
หัวเราะจะลืมตัวเลย
เออหัวเราะลืมตัว
นะ อ่าลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณสามสิบบาทต่อผืนนะคะสามสิบบาทต่อผืนกระสอบนี้มีลูกค้ารับแล้วเป็นกระสอบใหม่ค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปลุ้นกันเลยว่าจะมีลายอะไรบ้างนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าราคา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สามพันสี่ร้อย บาทเท่ากัน สี่สิบห้ากิโลเท่ากันเป็นเกรด A เหมือนกันนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าความสวยไม่ต่างกันนะ
อุลตร้าแมนใช่ค่ะ
ความสวยฮัลโหล
โอ้ยตื่น
ฮัลโหล ฮัลโหลคิตตี้ค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยน้ำได้อะ
น่ารักเนาะ
ฮัลโหลฮัลโหลเก็บข้อไปดีกว่าฮัลโหลคิตตี้อุ้ยได้
มีบางเกี่ยวค่ะ บางตัวสามารถโอ้ยยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยบางตัวเป็นผ้าขนหนูได้นะ
น้ำไม่อ่ะไม่ได้ แต่ว่าเป็นผ้าห่มไงพกพาในรถได้
อะได้ อะได้
น้องหนาวเอาผ้าห่มไป
ค่ะ
กี้เขากี้ค่ะลูกค้าค่ะช่วงปีใหม่นะหันหมูหมูหันไก่อบไก่อบไก่อบก็มาจ้า
หิวใช่ไหม
หมูหันค่ะลูกค้าจ๋าเขาจีฮ้อนๆบรรยากาศเย็นๆค่ะลูกค้าจ๋า
อุ้ยนี่สวยมาก
บุ้ยได้หมดเลยเนาะ
สวย
ได้หมดอ่ะนะ
อันนี้ให้ให้ให้น้องๆลองคานก็ได้นะเป็นลองคานก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าปูปูเนาะ
ปาด Merry Christmas กับคริสต์มาส
สวยเลย
Merry Christmas มาดมาดคริสต์มาสนะลูกค้าค่ะนี่เป็นอะไรยังก็มิกกี้เมาส์ไหม
มิกกี้เมาส์อุ้ยมิกกี้เมาส์คริสต์มาส
อ่า มิกกี้เมาส์ค่ะลูกค้าค่ะเข้ากับฤดูปะ
อ่ะได้
เข้ากับฤดูเลยอ่ะขอดูความยาวหน่อยคนรีวิวก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่เนาะน่าจะเป็นเด็กโตได้เลย
ได้นะคะ
นะน่าจะเป็นเด็กโตได้เลยความยาวพอดีพอดีพองามหรือว่าจะเป็นผ้าห่มที่เหมือนที่แจ้งพกพาได้ป๊าดพอดีเป๊ะ
ได้ค่ะ ห่มได้อุ้ยสวยอ่ะ
โอ้ ยความคนรีวิวเท่ากับเด็กโต <laughs> คนรีวิวเท่ากับเด็กโตได้นะคะป๊าดอันนี้เป็นของมิกกี้เมาส์นะคะป๊าดน้ำเข้าเทศกาลมากอ่ะ
สวยเลย ค่ะ
อ่ะชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ขามาผ้าปูเตียงขามาแต่ละกระสอบไม่ได้การันตีจ้ะลูกค้าจ๋าผ้าปูเตียงกี่ชิ้นอ่าเป็นผ้าห่มลายการ์ตูนกี่ชิ้นอันนี้ขึ้นอยู่กับกระสอบเนาะลูกค้าจ๋าขึ้นอยู่กับแล้วแต่กระสอบนะคะป๊า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะแนะนำแนะนำต้นทุนสามสิบบาทค่ะยังมีเป็นกระสอบใหม่นะคะใครพลาดค่ะลูกค้าจ๋าเสียใจนะเพราะว่าหน้านี้เหมาะมากลูกค้าจ๋าสำหรับการขายผ้าห่มนะคะ
ด ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ตัวอย่างคะ
ชิปกับเบล
อ่าเอ้ยก็
ชิปกับเบล
ชิตาเบล
ชิปกับเบล
ชิปกับเบลอ่ะชิปกับเบลเรายังมานะคะกระรอกน้อยนะคะชิปกับเบลเรายังมานะคะปอด
ใช่ค่ะ กระรอกน้อย พี่เอาว่าดูเหมือนเด็กแรกเกิดไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
ขาดหอมหรือว่า เอาไปสมองไหมคะ
อันนี้จะเป็นแบบว่าคล้ายๆผ้าห่อตัวมีมานะคะลูกค้าจ๋าจะมีเป็นหมวกนี้เนาะแล้วก็มีเป็น
ค่ะ อันนี้โดเรมอนไหมคะโดเรมอนจ้า
แบบนี้ เอาคือน่ารักจังเลยโดเรมอน
อุ้ยโดเรมอนก็มาค่ะลูกค้าจ๋าชิ้นเล็กชิ้นน้อยเด็กเล็กๆก็สามารถใช้ได้ฮัลโหลอีกว่านี่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลคิตตี้ก็ยังมาอีกนะโอ้ยยังยังไม่ยอมแพ้จ้ะ
ค่ะ
ยังไม่ยอมแพ้ค่ะ
ปลายโอ้สีแดงแดง
โอ้ยน้ำค่ะ
สีอุ้ย
น้ำค่ะอันนี้อะไรเอ่ย
อะไรคะ อันนั้นอะไรคะ
ผ่านค่ะ ผ่านค่ะ
มิกกี้ มิกกี้ค่ะลูกค้าจ๋ามิกกี้ผืนใหญ่ๆ
อ่ะ คุ้มมากจะไปแล้ว อันนี้อะไรเอ่ย
อันปั ง
น้ำไม่ให้พี่พูดเลยน้ำไม่ได้ช่วยอะไรพี่เลยอ่ะฮัลโหล
เอาเหรอ อุ้ย
ลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นของอังปังน้ำได้อะดูค่ะได้ความสูงพี่พอดีเลย
น่ารัก
ผู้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 ใหญ่ใช้ได้เด็กใช้ดี
ได้ ใช่ค่ะ
เพราะเป็นหมวดผ้าห่มเด็กขึ้นอยู่กับโอปาร์ตก็สวยแค่บู๊
มิกกี้
ด้านไหนด้านหน้า
มิกกี้กลางเต็มเลย
ด้านไหนด้านหลัง
เอาอันนี้อะไรนี่
อันไหนด้านหน้าอุ้ยน่ารัก
อุ้ยอันปั งไปข้างหน้าแล้วกันค่ะฟ้าจ๋าอันนี้ก็อันปังนะขออนุญาตแซมแซมไว้ข้างหน้านะคะน่ารักมากนะคะอุ้ยมิกกี้
อังปั ง ค่ะค่ะอ่ะ อันนี้เราประมาณการเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะส่วนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นผ้าห่มเด็กผ้าปูเตียงเด็กนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอ พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สามพันสี่ร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะลูกค้าค่ะจำนวนผืนประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ผืนตกต้นทุนต่อผืนประมาณการคร่าวๆ สามสิบ บาทเกรด A เป็นหมวดสินค้าราคาประหยัดค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook นะคะเว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรเดี๋ยวจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามในช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ